เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Genshin Impact ทุกท่านนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าเส้นทางแห่งสายลมนะครับผม ซึ่งเอาง่ายๆเลยมันก็คือเป็นกิจกรรมเล่นซ่อนแอบนั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดเนี่ยว่าทำไมเกมนี้ถึง เรียก คนที่เป็นฝ่ายหาว่านักล่า และทำไมคนที่เป็นคนหนีต้องชื่อว่าฝ่ายต่อต้านนะครับ อืม มันนึกถึงพวก Star Wars พวกอะไรเงี้ยฝ่ายต่อต้าน <laughs> ช่างมันก่อน โอเคครับผม จริงๆแล้วเส้นทางแห่งสายลมนะครับผมจะเป็นเกมที่อ้างอิงประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับผมแล้วก็เลือกข้อสามนะครับผมตรงนี้ผมขอไม่กดแล้วกันนะครับ เขาจะบอกให้เราฟังนะครับว่าเส้นทางแห่งสายลมเนี่ยเป็นเกมการเล่นที่อ้างอิงประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งในอดีตในเมืองมอนสตัดเนี่ยจะมีกลุ่มชนชั้นสูงนะครับผมที่เขาจะ ร่ำรวยแล้วก็ปกครองเมืองอย่างกดขี่นั่นเองนะครับ ซึ่งชาวเมืองเนี่ยที่รู้สึกว่าเริ่มไม่รู้สึกไม่โอเคแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มผู้กล้าขึ้นมาเพื่อทำการ รังควานหรือว่าทำการก่อกวนสร้างความเสียหายให้กับ พวกชนชั้นสูงนั่นเองนะครับผมซึ่งผู้กล้าเหล่านี้นะครับผมก็ได้สร้างผลงานไว้มากมายนะครับ จึงทำให้พวกชนชั้นสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะหัวเสียกันเลยทีเดียวนะครับผม ดังนั้นพวกกลุ่มชนชั้นสูงนะครับจึงมีการจัดตั้งองค์กรนักล่าขึ้นมานะครับ เพื่อตามล่าพวกฝ่ายผู้ต่อต้านนั่นเองนะครับผมก็คือเป็น พวกฝ่ายต่อต้านก็จะหนีไปตามที่ต่างๆนะครับ แล้วก็นักล่าเนี่ยก็จะต้องหาพวกเขาให้เจอนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองมอนสตัดนะครับผมที่ เอ็น พี ซี คนนี้ได้เล่าให้เราฟังนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในเกมนี้นะครับผม ผู้ที่เป็นฝ่ายหนีเนี่ยถึงเรียกว่าผู้ต่อต้านนะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็นฝ่ายหาถึงเรียกว่านักล่านั่นเองนะครับ ผมก็อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในเมืองมอนสตัดนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเนื้อหาในคลิปนะครับไม่ได้มีอะไรยาวเลยนะครับ เพราะว่าผมแค่จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าผู้ต่อต้านทำไมเขาถึงเรียกว่านักล่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเหตุผลมันก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ จริงๆมันก็เริ่มมาได้ ครึ่งทางแทบจะ ไปปลายทางแล้วนะครับผมยังไงถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงนะครับ ก็ผมแนะนำว่าให้ไปเล่นเฉพาะเอาแค่ได้เพชร ก็พอแล้วก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครที่ชอบก็ จัดเต็มไปเลยก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็เล่นไปถึงประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะครับผมเพื่อที่จะเอา ในส่วนของใบ อี เอ็กซ์ พี กับเงินนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> เหนื่อยแล้ว โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ